เฮ้ย อ่า
Perfect นี่มัน perfect ไม่มีสิ่งมีชีวิตตัวไหนหลงเหลืออยู่เลย <laughs> แน่นอนว่ายังเหลือเจ้าตัวประกันตัวน้อยๆของเราอยู่ แต่ตอนนี้เรามาเตรียมวิวสวยๆไว้ให้แขกผู้มีเกียรติหน่อยเป็นไง เขามาถึงแล้วล่ะ
รอก่อนนะทุกคน
ดูเหมือนว่านายจะถูกหักหลังจากพวกเดียวกันเองนะ ดูความพยายามที่น่าผิดหวังนั่นสิ
หุบปาก
ไม่ต้องพูดอะไรมากเลย การกระทำนั้นชัดเจนอยู่แล้ว
นี่มัน
พวกเขาแมนน่ะ
เกิดอะไรขึ้น
มันเห็นแก่ตัวจะตาย และใช่ นายเลือกที่จะเชื่อใจพวกเขา
ไม่จริง ทุกคน
ไททันดิวแมน
สูญเสียอะไรไปบ้าง
ไม่
ครอบครัว ทุกสิ่งทุกอย่าง
มันจับตัวเธอไปช่วยเธอให้ได้นะ
พวกเขาจะไม่ตายฟรี
ไททันดิวแมน เยอะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย โธ่เพื่อน ฉันเข้าใจนายนะ
แก
อ้า เฮ้ยใจเย็นก่อนสิ
พวกแกเพื่อนของฉันจะต้องตาย
เฮ้ย
เย้
อ้า
เย้ จะไม่มีทางยกโทษให้แกอีกต่อไป
เดี๋ยวก่อน
เย้